ก็ขอเชิญทุกท่านเนี่ยเข้าร่วมครับกับงานที่มีชื่อว่าสืบสารงานพ่อต่อยอดทุนเล่าเรียนหลวงนะครับสำหรับพระสงฆ์ไทยนะครับ เรื่องที่ต้องบอกว่างานนี้เนี่ยเป็นงานที่ดีมากๆเลยนะครับ
ใช่แถลงข่าวไปเมื่อวานนี้นะคะเพื่อที่จะได้ร่วมสืบสานต่อพระราชปณิธานแห่งพระมหากษัตริย์ไทยในการค้ำจุนพระพุทธศาสนาให้มั่นคงยั่งยืนนั่นเองค่ะ
ถูกต้องครับ ครับสืบสารงานพ่อต่อยอดทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยนะครับ ก็เมื่อวานนี้แถลงข่าวกันที่พุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมนะครับ ก็จะมีในส่วนของสถาบันสงฆ์นะครับสำนักองคมนตรีภาครัฐภาคเอกชน แล้วก็ใน่ส่วนของหลายภาคส่วนเนี่ยร่วมกัน
ใช ใช่งานนี้มีพุทธมณฑลนครปฐมแต่ว่าเมื่อวานนี้แถลงข่าวไปที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
อ่า
นะคะมีหลากหลายท่านเข้าร่วมด้วยนะคะโดยเฉพาะพระเดชพระคุณพระพรหมบัณฑิตประธานกรรมการเผยแผ่พระพุทธศาสนาแห่งชาติกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าอาวาสวัดประยุรวงศาวาสวรวิหารนะคะในฐานะประธานจัดงานฝ่ายสงฆ์
ครับ ครับ
นะคะยังมีหลากหลายท่านนะคะประธานกรรมการฝ่ายคฤหัสถ์ค่ะนายจิรายุอิสรางกูลณอยุธยาองคมนตรีแล้วก็ยังมีทางด้านนายบุญเชิดกิติธรางกูลรองผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติอนุกรรมการและเลขานุการฝ่ายอำนวยการยังมีทางจังหวัดนครปฐมด้วย
ครับ ถูกต้องครับ คุณอโรชานันทมนตรีนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมเป็นกรรมการฝ่ายคฤหัสถ์นะครับ รวมถึงทางด้านคุณฐปนะสิริวัฒนภักดีนะครับ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนนะครับ ก็เป็นรองประธานกรรมการฝ่ายคฤหัสถ์ด้วยก็เข้าร่วมในเมื่อวาน รวมถึงบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์ครับหรือว่า CP Group นะครับก็เข้าร่วมในการแถลงข่าวเมื่อวานนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ขอเชิญชวนประชาชนนะครับที่สนใจอยากจะเข้าร่วมงานงานนี้นะครับ
ค่ะ
สืบสารงานพ่อต่อยอดทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยนะครับ ตั้งแต่วันที่ 2 ถึง 4 กรกฎาคมนะครับ อย่างที่พี่น้อยกล่าว พุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมนะครับ ภายในงานเนี่ยก็จะมีรถรับส่งนะครับ แล้วก็ในส่วนของถนนพุทธมณฑลเนี่ยก็สามารถเข้ามาในงานได้ตรงนี้นะครับ ตั้งแต่ช่วงเวลา 7 โมงเช้านะครับ 7 โมงครึ่งไปจนถึง
ค่ะ
5 โมงเย็นนะครับ เพื่อร่วมกันสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการทำนุบำรุงพระศาสนานะครับ พระพุทธศาสนาให้มั่นคงแล้วก็ยั่งยืนตรงนี้ต่อไปครับ
ใช่แล้วนะคะก็ติดตามกันได้นะคะแล้วก็นอกจากนี้ยังคงมีรายละเอียดผู้สื่อข่าวต่างๆเนี่ยเขาก็จะไปติดตามทำข่าวกันเพื่อเผยแพร่กันเพราะว่าพระสงฆ์กว่า 4,000 รูปจะไปรวมอยู่ในงานนี้
ครับ
แล้วกิจกรรมโอ้โหน่าสนใจหลากหลายไม่ว่าจะเป็น8โครงการสำคัญค่ะ
ครับ
อย่างเช่นโครงการทุนระดับอุดมศึกษามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย โครงการกองทุนศึกษาบาลี โครงการอบรมพระนักเทศน์ พระนักธรรมกถิกาจารย์นะคะโครงการฝึกอบรมพระวิปัสสนาจารย์
ครับ
พระคณาจารย์ด้านกรรมฐาน โครงการพระธรรมจาริก โครงการหมู่บ้านรักษาศีล5โครงการวัดประชารัฐสร้างสุข
ครับ
และก็ยังมีหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลอปต.ด้วยนะคะ
ครับก็เป็น8กิจกรรมที่น่าสนใจของโครงการนี้นะครับก็
ใช่
มาร่วมงานนี้กันได้นะครับ 2-4 กรกฎาคมที่พุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมครับ
ค่ะกิจกรรมเยอะมากมี เทศนาธรรม4ภาค4ภาษามีนิทรรศการหลากหลายยังไงก็เชิญชวนกันนะคะย้ำกันว่า 2-4 กรกฎาคมนี้ที่พุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมค่ะ